วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา เป็นสถาบันอุดมศึกษา คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก ที่เน้นการผลิตบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ เพื่อให้ความรู้ ความสามารถ ทักษะในการประกอบวิชาชีพทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ตลอดปีงบประมาณ 2565 มีผลงานเด่นดังนี้ 1. ผลงานกิจกรรมการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน แบบเรียนร่วมสหวิชาชีพ โดยใช้ชุมชนเป็นฐานในการเรียนรู้ วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษามีทักษะในการทำงานร่วมกัน เป็นทีมสหวิชาชีพสำคัญต่อการทำงานร่วมกันในลักษณะของทีมสุขภาพ ที่ยึดถึงประโยชน์สูงสุดให้เกิดกับประชาชน มีนักศึกษาจากทุกหลักสูตรเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 297 คน มีแนวทางการดำเนินงานต่อไป คือ การสร้างสัมพันธภาพในกลุ่ม จะช่วยให้การทำงานในทีมสหวิชาชีพ มีประสิทธิภาพมากขึ้น และบูรณาการกับสบชโมเดล 2. นวัตกรรมการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉิน Advance เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของนักศึกษา ได้ฝึกทักษะและมีประสบการณ์จากสถานการณ์จริง ประกอบกับบูรณาการพันธกิจ การผลิต การบริการวิชาการ จึงได้มีการพัฒนานวัตกรรม จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉิน Advance เพื่อการสนับสนุนการเรียนรู้ของนักศึกษาขึ้นมีแนวทางที่จะดำเนินงานต่อไปคือ การวิจัยเชิงคุณภาพ เพื่อพัฒนางาน การจัดการเรียนการสอน และเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนแซนด์บ็อกซ์ต่อไป 3. การรับรองจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ ซิเซอร์เฟอร์แคปเนแคสระดับ 3 วิทยาลัยได้ดำเนินการโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การตรวจประเมินคุณภาพ คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ และอยู่ในระหว่างการปรับแก้ตามคำแนะนำของคณะกรรมการตรวจประเมิน 4. การจัดทำวารสารการศึกษา และวิจัยการสาธารณสุข วิทยาลัยจัดทำวารสารการศึกษา และวิจัยการสาธารณสุข Journal of Education and Research in Public Health ราย 4 เดือนฉบับแรก ซึ่งจะเผยแพร่ฉบับเต็มภายในวันที่ 30 เมษายน 2566 เป็นวารสารของวิทยาลัยที่สามารถเผยแพร่องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่สาธารณชน และสนับสนุนการตีพิมพ์ผลงานวิชาการของนักศึกษา อาจารย์ และบุคลากรในวิทยาลัย 5. องค์กรฝึกอบรมที่ได้รับการรับรองจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา เป็นองค์กรเดียวที่ได้รับการรับรองในจังหวัดยะลา และจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการระดับสูง ในอนาคตมีแนวทางที่จะดำเนินการจัดอบรมในหลักสูตรเดิมที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาหลักสูตรด้านการแพทย์ฉุกเฉินอื่น ๆ ที่ตอบสนองความต้องการของบริบทพื้นที่และเขตสุขภาพ Service Plan 6. ผลงานด้านการประกันคุณภาพการศึกษา ในปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา วิทยาลัยมีหลักสูตรที่มีผลการประเมินสูงสุด ในคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ถึง 3 ใน 4 หลักสูตร ประกอบด้วย 1. หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน มีคะแนนการประเมิน 4.31 เป็นอันดับที่ 1 ของคณะ 2. หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต มีคะแนนการประเมิน 4.00 เป็นอันดับหนึ่งของคณะ 3. หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย มีคะแนนการประเมิน 3.40 เป็นอันดับที่ 1 ของคณะ เปรียบเทียบคะแนนเฉพาะหลักสูตรที่เปิดเป็นปีแรก ผลงานที่ได้รับรางวัลมีดังต่อไปนี้ 1. รางวัลรองชนะเลิศ โครงการ สบชโมเดล ในการจัดบูธนิทรรศการ การประกอบการนำเสนอผลงานเด่น 2. รางวัลชนะเลิศประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ และประกวดงานวิจัยด้วยวาจาภาษาอังกฤษ ในเวที Smart Brain and Health 2023 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดงานนวัตกรรม ด้วยโปสเตอร์ภาษาไทย ในเวที Smart Brain and Health 2023 วิทยาลัยได้ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของสถาบันพระบรมราชชนก เช่น โครงการสบชโมเดล ปิงปองจราจร7สี ในปีงบประมาณที่ผ่านมา มีกลุ่มเป้าหมายคือ นักศึกษาจำนวน 769 คน บุคลากรจำนวน 112 คน และประชาชน หมู่ที่ 5 ตำบลท่าสาบจำนวน 272 คน มีการพัฒนาการดำเนินงานคัดกรองสุขภาพ โดยใช้สบชโมเดล ผ่านแอปพลิเคชัน ที่สามารถติดตามกลุ่มเป้าหมายให้ครบได้มากที่สุด และพัฒนารูปแบบกิจกรรมในการเสริมสร้างสุขภาพ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วม พัฒนาให้ประชาชนตระหนักถึงสุขภาพของตนเอง โดยการเรียนรู้ทักษะการช่วยเหลือตนเอง และชุมชนผ่านสหวิชาชีพ ด้วยปณิธานที่ตั้งมั่น ทั้งนี้กว่า 55 ปี วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา เติบโตขึ้นมิได้มุ่งเน้นทางด้านการสาธารณสุขเพียงประการเดียว แต่ยังให้ความสำคัญกับสาขาวิชาชีพต่างๆ เพื่อให้นักศึกษานำความรู้ต่อยอดความคิด สร้างสรรค์ สู่การบูรณาการ การเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต พัฒนาระบบการสาธารณสุขไทยให้ก้าวไกล วิทยาลัย มุ่งมั่น ผลิตบัณฑิตที่ดี มีคุณภาพ เพื่อให้เป็นฟันเฟืองในการพัฒนางานทางด้านสาธารณสุขไทย สืบเนื่องตลอดไป